สวัสดีเราชื่อเต๋า วันนี้วันเด็กนะฮะก็อยากจะเอาคลิปเด็กๆมาให้ดูนะครับผมนี่เลยครับตอนผมเด็กๆนะฮะแสบมากเป็นนักกิจกรรมนะเต้นทุกปีเพราะว่าแม่จับให้เต้นนะครับนี่เป็นไงฮะหมวกไม่มีใส่ก็เอาที่ใส่ผลไม้มาใส่หัวแทนนะครับผมพวงมาลัยแม่ซื้อให้นะ <laughs> เป็นยังไงล่ะ นี่มีลำพัดด้วยนะฮะบอกเลยว่าเต้นทุกปีดรัมเมเยอร์ก็เป็นนะครับอันนี้ก็ไปเต้นครับรับปริญญาแรกในชีวิตนะฮะอนุบาล3นะครับผมนี่วิ่งมาวิ่งมาโชว์เลยนี่เป็นคนชอบกินตั้งแต่เด็กนะครับผม กินเป็นคนเรียบร้อยนะฮะกินแบบว่าละเมียดละไมนะครับผม และนี่ครับผมไฮไลท์เลยฮะไปเที่ยวฝรั่งเศสนะครับผมตั้งแต่2ขวบ พ่อแม่พาไปทำไมก็ไม่รู้นะฮะจำอะไรไม่ได้เลยนะครับดีที่ถ่ายวิดีโอไว้นะฮะก็เลยมาอวดเพื่อนได้ว่าเอ้ยเราเคยไปฝรั่งเศสนะฮะอ่ะมา5ขวบแล้วมาโซโล่กีตาร์นะฮะนี่โตขึ้นมาเป็น AF เลยแล้วดูให้ดีครับอีกหนึ่งไฮไลท์นะฮะ ดูถุงมือให้ดีนะครับผม นี่น่าจะเป็นงานเต้นครั้งแรกนะฮะอารมณ์ดีอยู่ครับผมนี่ คิ้วขมวดใช่นี่ครับพอเต้นปุ๊บถุงมือใส่ผิดครับ มองถุงมือทั้งเพลงเลยฮะ จนอาจารย์ด้านหลังบอกว่า มาเต้นกับคนนี้ไหม <laughs> ถ้าเพื่อนคนนี้ไม่เห็นต้องขอโทษด้วยนะครับผมที่ไม่ได้มองคู่เต้นด้วยเลยมองแต่ถุงมือตั้งแต่ต้นเพลงจนจบเพลง ขนาดจบเพลงแล้วก็ ยังดูถุงมืออยู่ครับผมแม่เรียกก็ไม่มานะ ถุงมือมันเป็นอะไรวะ จบครับสวัสดีวันเด็กถ้าใครอยากดูเพิ่มกดหัวใจให้ด้วยเด้อ